น้ำลึกอยู่นะครับ อยู่แล้วครับบอล อยู่แล้ว โอ้ ปลาอะไรครับบอล โอ้ ดอกหมาก โอ้ เลยว่าดอกหมากโดนเท้าทำเลย โอ้ ตอด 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 ครับบอล ตอด วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่ง โอ้ อยู่แล้วครับ ก็อยู่ คือว่าตัวเดียวกันนะ อ้าว <laughs> บ้าไปอีกแล้ว <laughs> ปลาตัวเดียวกินเบ็ดสองตาครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ครับบอล โอ้ ปลาสะ โอ้ ปลาสะนี่มาสวนดอกหมาก ปลาสะตัวใหญ่แล้ว เอาเร็ว ไอ้สะนี่ สวนแล้วไหม ตามเอาเร็ว บอล เอาเร็ว เอาเร็ว สวัสดีครับ <coughs> วันนี้จะพามาพายเรือครับ เดี๋ยวเราจะพายเรือลำนี้ครับ ไปประมาณกิโลหนึ่งครับ ไปนั่งตกปลาดอกหมากกันครับ แต่ระหว่างที่พายไปเดี๋ยวก็จะตีเหยื่อปลอมไปด้วยนะครับ วันนี้เอาคันเหยื่อปลอมมาครับ แล้วก็เอาคันสีฟ้ามาตกดอกหมาก แล้วก็ติดเหยื่อเป็นกุ้งกับปลาทูแขกมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพายขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ เพราะว่าตกข้างล่างนี่ตกมาหลายครั้งแล้ว รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนบ้างครับ ก็เลยเดี๋ยวไปตกข้างบนกัน มาครับ เดี๋ยวพายเรือไกลๆ ไปหาปลากันครับวันนี้ ไปแล้วนะ พอน้ำไม่ไหลมันพายง่ายเลย ถ้าใส่ทุ่น <laughs> ถ้าใส่ทุ่นน่าสวย แต่ว่าน้ำเชี่ยวสักนิด เดี๋ยวก็บนพูดถ่ายตรงนี้นะ ลองแวะตกจุดนี้ดูนะครับ หมายนี้หมายไม่ได้ตั้งใจครับ ลองดูครับ เดี๋ยวคันใหญ่คันตีเหยื่อปลอมนี่ผมเอาเหยื่อปลอมออกครับ เกี่ยวเบ็ดเบอร์13หัวปลาทูแขกทิ้งไว้ครับ แล้วก็คันเล็กตกด้วยเหยื่อกุ้งเบ็ดเบอร์4นะครับ ลองดูครับ จุดนี้ไม่เคยมาตกเลยนะครับ นี่พายเรือขึ้นมาวันนี้ ตรงนู้นเขาทำแมงกะพรุนนะครับ จะมีเสียงดังหน่อยนะครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยครับ โอ้ปลาเปื่อยอย่างแรงครับผมนะ ปลาเปื่อยมากครับ เกี่ยวยากไม่เป็นไร นี่เดี๋ยวเราหย่อนไว้นี่คันจะยาวหน่อยนะครับ เพราะคันผม7 ฟุตนะครับ คันนี้คันตีเหยื่อปลอม ลองเอามาตกหน้าดินดู น้ำลึกอยู่นะครับ อยู่แล้วก็บอล อยู่แล้ว โอ้ป่าไรก็บอล โอ้ดอกมาโอ้เลยว่าดอกมาโดนเท้าทำเลยโอ้ยก็บอลโดนดอกมาโดนใหญ่เลยบาง ตัวมาด้าน ผมก็บอลโดนดอกหมากโดนเบลเลอร์เลยครับ หมานแล้วครับหมานแล้วก็พลหมานแล้วหมานดอกหมากแล้ว ของเราคันใหญ่ลอยไว้งี้ครับ แล้วก็โอ้พลมีดอกหมากดูเบลเลอร์เลยครับ มาลองดูครับ ผมใช้เบ็ดเบอร์4นะครับ โอ้ดูเป็นดอกหมากตัวใหญ่เลย ป้านเลยเอาเวลปลัด ดอกหมากดอกหมากดอกหมากตัวเบลเลอร์เลย เอามั่งเอามั่ง ลองดูครับลองดูโอ้ดอกหมากตัวใหญ่จริงครับ ดอกหมากตัวใหญ่ได้แรง ตอนเหลา ตอนเหลาตอนเหลา ผมเหยื่อมัดอะมึงดอกมามันกินเร็วเดี๋ยววะ ไม่ฝือเดี๋ยวใส่ไหนหน้านะใส่ไป ไอ้ยาเอาแล้วอยู่แล้วก็บอลดอกมาแล้ว โรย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 ดอกหมากอีกแล้วครับดอกหมากมันฝูครับก็พลได้ดอกหมาก2ตัวแล้วครับ ปลาตอทุกคนเนอะปลานี่กินเหยื่อลอยนี่แต่ได้ไม่ได้เอาคันทูนมา วิทย์อยู่แล้ว อยู่แล้วมาแล้วครับอยู่แล้วโอ้โอ้พลแรงดีอย่างแรงเลยโอ้ดอกหมากโอ้ดอกหมากตัวใหญ่ครับผ่านเลยครับโอ้ดอกหมากไซส์สวยครับไซส์นี้เป็นจัดเป็นปลาดอกหมากไซส์ใหญ่นะครับกลืนเลยครับ
แล้วมันตกใจ ว่า
ยาวกบนดอกหมากตัวใหญ่เลย
ป้าหน่ะคือ
กลืนเลยก็พลเนอะ
เที่ยวอย่างนี้
ไอ้ยากลืนเลยอ่ะ
ก็เราก็คืนเลย
เวรกรรมอ่ะ
ไปกวนมาแล้วอยู่ในน้องเปลี่ยนก็นะ ไม่ยุ่ง
เลยทำปื้อว่านี่ลุดโชว์ดีไป
มัน
ดอกหมากครับปลาเนื้อดีนะครับ
โอ้มันได้ ดีเราทุ่มมันไม่ตาย
ใส่ในทุ่งนั้นผมให้แต่เดียว ถึงเอาน้ำใส่น้อยๆ มันกินเหยื่อลอยนี่ว่ารูปนี้ถ้าใส่ทุนดีกว่าเหยื่อลงถึงดินไม่กินนะ ต้องหยกน้อยๆให้เหยื่อลอยผิวน้ำเอาลงไปให้ตึงเลยพอตึงเท็ดคอยมุ่นหยกน้อยๆกินดีจัง เนี่ย มันกินเหยื่อลอย
ยกมาอายุกำลังอยู่
ออกมาตัวใหญ่นะ
นี่แต่มันไม่ยอมตกมา เราไปตายเลย
อยู่แล้ว
ยุ่งเร็ว
อยู่แล้ว
ตกมา
โอ้ดอกหมากอีกแล้วครับ <laughs> ตัวสวยๆเลยครับ ดอกหมากดอกหมากกลืนแล้ว
คือแบบนี้
โอ้
น้ำ
บ่แบบ
เนี่ย
กลืนอีกแล้วครับ ลัด แล้ว กลืน ลำบากกับกลืนแล้วเนี่ย ไม่ต้องขึ้นไปถึงนู้น นะ
เนาะ
ไม่ต้องขึ้นไปถึงนู้น
ได้ครับ
เอาแล้วกินแล้วกินแล้ว
ตกตรงนี้กันบ้า
กินแล้วกินแล้วก็พอกินแล้วเดี๋ยวเกี่ยวเยื่อไม่เซ็ตเตีย
ยุ่ง
อยู่เดี๋ยวไม่
มายุ่งเลย
อยู่วิทก่อนวิท
โอ้ยเดี๋ยวนู้
อยู่แล้วนั่นผมวะ
ยุ่งเร็ว
อยู่แล้วใช่ไหม อยู่โอ้โอ้อะไรดอกมาโอ้ ขอบคุณครับ ใส่เหยื่ออยู่ครับปลากินก็พอนเอา หมดผลัดหมดเลย ผลัดหมดเลย
ลงไปที่เดียวจุ๊บ ตอนนั้นจะวิ่งในน้ำมั้ง
ไม่ใช่ของผม
นั่นนี่ ได้ยังป้าอยากรับเรื่อง
นี่ครับ เอาแล้วอีลุงตุงนังแล้วครับ ตัว
เนาะจับ ที่มันก็ดอกมาเลย
กลืนแล้ว
ใช่ก็ได้ ไม่ต้อง
อ๋อ กูพลก็ปลาในทุ่งมาใส่ไว้ในนี้ นะใส่ไว้ลงไปมันจะได้เย็น ใช่ไหม
มันอยู่ดอกมาเอาก็เราแล้วไว้นะ นอนนู้น ก็ไปตกปลามองไง
ได้ป่องแดง
ป่องแดง ตกป่องแดง
กลัวถึงผืนไม่กิน จริงๆเลยนี่ผมสังเกตแล้ว กลัวลอยอย่างเดียวเหยื่อพอแตะพื้น ตอนแล้ว ตอนแล้ว ดู ยัง แรงดีนะ
มันตัวไปนะไปแบบ ไปตู้นึง
นี่ถ้าเหลียงช่วยด้วย
เย่
อยู่ครับโอ้โอ้ โอ้ดอกหมากครับ สวยงามครับ ไซส์นี้ตลอดเลยครับไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับ จัดเป็นปลาไซส์ดอกหมากนี่ใหญ่นะครับกลืนครับกลืนทุกตัว แทงเจ็บทุกตัวเลยวะ โอ้ยฝนมาอีกแล้วครับผมคามมาอีกแล้ว
กลางมันเอา
ไม่ได้ตกดี
โลกคุยมันก่อน
เอาจริงแล้วนั่น
ไม่เป็นไร
ก็ตอดก็บนตอดวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งโอ้ยุ่งเร็วผมก็ยุ่ง คือว่าตัวเดียวกันนะ <laughs> บ้าไปแล้ว <laughs> ปลาตัวเดียวกินเบ็ดสองตาครับเห็นไหมครับบ้าไปแล้ว <laughs> ปลาตัวเดียวกินเบ็ดสองตาเลยครับ
วัด
มันบ้าไปแล้วนี่ครับเห็นไหมครับกินของผมด้วย กินของกพลด้วยอะไรครับนี่
ไปไหน
<laughs> บ้าจริง
ไปไหนเนี่ย
กินตัวเดียวสองตาเลยแต่มันหมบนัดก็พล อะไรอ่ะนี่
ตาเป็นเหนื่อย
กินของผมด้วยกินของพลด้วย กินของผมกลืนเดี๋ยววะ ว่าไปแล้ว ได้อยู่ครับ ปลาตัวเดียวกินเบ็ดสองตาลอกแล้ว <laughs> กินเรื่องของโกพลทั้งของโกเลย <laughs> ว่าไปแล้ว วันนี้เราเจอฝนอีกแล้วครับก็เลยหนีขึ้นมาอยู่บน นี่ครับขนำของบางเขานะครับแล้วก็พลตกตรงนี้ครับเมื่อกี้ได้ดอกมาไอ้ข้างปานไปตัวหนึ่งแล้วก็พลระวังข้างล่างอีกเกี้ยวนะนี่ครับฝนลงอีกแล้วครับวันนี้อุปสรรคอีกแล้ว ไม่เปียกนั่น ไม่เปียกวะ ไม่เปียกดูว่าไม่เปียก ก็พลตอนขวางข้างล่างแต่เดียวมันจะเกี่ยวนั่นวันนี้นะ อุปสรรคอีกแล้ว นางเปียเปล่าไอ้นางไปก็ปลาไม่กินวันตกอะ วิ่งดีกว่า ยุ่งมาวัน โอ้ตัวใหญ่กับบอลโอ้ปลาซ่าโอ้ปลาซ่านี่มาส่วนดอกมาปลาซ่าตัวใหญ่แล้ว
ยันชั่วเนี่ย
ส่วนแล้ว ส่วนตามมาปลาสากมาแย่งครับ
มาได้โอ้
มันส่วนผงพลุยเลย ว่าไปแล้ว เอามั่งครับเอามั่ง
ส่วนถึงมาพวกเลย มาถึงได้ดี
ก็ผมใช้เหยื่อไอ้นี่เดี๋ยวเศษปลากล้วย เศษปลากล้วย
เราวัดตัวเยอะๆนะ
ปลาซ่าเนี่ยมาส่วน
ตายแล้วของเขา
ปลาซาโดยใหญ่ล้าน
โอ้โหบอกว่าเงี้ยพุ่งเยอะมั้ง ยาก ก็ได้อยากรู้ตีเตะดิ มันก็แล้ว นี่จะต้องมาพบกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วก็บอลคูแล้วบอลวิทเลยวิทอยู่ ก็พามาเลย ปลาได้ ข้างไฟกินแต่ว่าปลาใหญ่อ่ะ ตรงนี้หัวนำขึ้นนี่ผ่องแดงยังนี่
<coughs>
ปลากินของพร้อม ไม่รู้ปลาเลยกินคันนี้ปูมาไม่รู้
โอ้ก็เป็นบล็อกนะ ไม่แต่ว่าติดเรื่องอะไร
อยู่ไหม เอาเร็วไอ้ซ่านี่ <laughs> ขาดไหมวะขาดมันเอาไปแล้วครับ บ้าแล้ว เยอะๆขาดเลยทั้งชุดครับสากเอาเราไปแล้วครับบ้าไปแล้ว <laughs> แล้ว ปลาสากเอาของเราไปแล้วครับของผมขาดทั้งชุดเลยครับ
มันจะติดตู้
มันตามเยอะเรามา ต่อดิเอายู่แล้วก็บอลยู่แล้วยู่แล้วคูเลยเดี๋ยว
จะเป็นไหนดาวแล้วมั้ง
ปลาได้โอ้ตัวใหญ่แล้วปลาได้อะ
โอ้ย
อะไรอะ
โอ้ย
โอ้ข้างไฟตัวใหญ่ <laughs> ทางปานไฟสวยครับของก็พล
เรือเอามาด้วย เรือเอามาจะได้แล้ว รุดเรือเอา
ฮะ
รุดเรือเอามาจะได้แล้ว
เรือยังใช้ได้แล้ว
เรือ ฟังคุยกันที่หนาว ก็ว่า
ขวาร้องโครมโครม
ยุติจุดกันได้แล้วมั้ง
มันอยู่เป็นกลุ่มมันอยู่เป็นฝูงกัน หางพับเพียบแล่เลย แน่ที่จอดแล้วก็บอล <laughs> ลกแล้วตัวใหญ่แล้วนะพอดีแบบนี้มันสวดเอาสวดเอาต้องใช้มีวิธีเดียวก็บอลเนอร์เบ็ดเกี่ยวปลานี้เส้นมุ่นมานะมันส่วนนะ <coughs> ปลาสากสวนก็พลอีกแล้วครับตัวเบลเลอร์เลยครับ มันบ้าไปแล้ว
ผู้อย่างเป็นนะ
เดี๋ยวมันก็จัดการนะนั่นไอ้ซ่านั่นนะ
หยอนี่มายกใจนี่
มันมาตามมา
คาดเลย
คาดใช่ไหม ไม่คาด
เนี่ยโอ้ยัง
ไม่คาด
หยอ มายกใจนี่
นั่นครับ ข้างปานครับติดเบ็ดก็พลมาปลาสากตามมาแย่งครับเรียบร้อย มันบ้าแล้วซ่านี่ <laughs> พอที่เอาไอ้นู้นกินไม่ยอมกิน
ไม่ทำให้มันปัดลงเรือเนี่ย
มิดไม่คือได้มันส่วนติดปลาไม่ส่วนติดเบ็ดอ่ะ เอาของผมไปซ่ากินเนี่ยถ้าซ่าย้อนถอยหลังไง คาดแล้วนี่ มันตอด2-3 ทีเราก็ใส่ย้อนถอยหลังนี่น่ากลัวแล้วนี่
โอ้โหลืมหมดแล้ว ยกผมยกไปเรื่อย
อะไรนี่ ปลานี่วะ เอายิงมาส่วนนี่ซะมาส่วนนี่มา เร็ว
ตัวได้เกี่ยว
เนี่ย
กูกองโบย
ตะมะ
มา
ตะมะครับ ตะมะมันไม่ยอมสู้นั่นพอทีวันนี้ เออ
ชอบดี โอ้ยเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตรงนี้ปลาตัวใหญ่ มันคอยอยู่เว้ย
ยัดไปมันสามารถน่ากลัว ต้องตกเบ็ด ต้องละปลาขึ้นมา
5 โมงแล้วครับฝนยังไม่แรงเลยครับเรายังติดอยู่บนขนำนี่ครับก็ได้ความมันไปอีกแบบครับมีปลาสากกวนตลอดครับเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นโกพรโดนไป2แล้วครับ ป่านี่ก็น่าขี้คลาด ดอกมาตัวโลมันไม่ใช่ดอกมาไปในนู้นไอ้อะไรนะไอ้ ขุดคูด มันจะเป็นคูดคูด ปลาคูดคูด คูดคูดแต่ตัวใหญ่นะตัวเหมือนดอกมาแล้วนะคนนะ ต่อแล้วพนดึงแล้วก็พนดึงแล้ววิดแล้วก็พนพนก็พน เอาเร็วเอาเร็ว
มาเร็ว
ไอ้หน้าไหนเลยบังเอ้ย ตามะ ต้องใส่เป็นตามะว่าตามะมาตรงนี้ ครับจริงอะเนี่ยดอกข้างไฟ ข้างไฟตัวใหญ่นั่นนะข้างปลานะครับ สวยสวย ไม่ได้ต่อ ข้างปลาครับสวยสวยครับ
ขอเราไปยังตัวแล้วตัวนี้
โอ้เยื่อยังมีเหลาพอเนอะ
ตัวนี้
เยื่อยังอยู่ครับ
ดูดร้อยเหรอ
มันดูดเร็ว
ปลาไปดูดน้ำก็เจ้ายันหัวหมอน้องไปจับ เวลาไปจับยาเดียว
ฮะเอาเฮียน ไม่มีแรงไง คอไง
ตัวเดียวเป็นนี่นะ
รู้ไว้เท้ารู้
ยังนับตัวนั้น จ้ามคนเนี่ยน้ำมันร้อย
ใช่เอาเร็ว
อยากอยู่โต้
กูบนบาตอนะกูบน บาตอ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ มาได้แล้ว
ขับไป
ส่วนแล้วไหม
ตำรวจนั่งคุย
ตามเอาเร็วกูบนเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วติดแล้วเอาเร็ว เนี่ยบังเนี่ย มาแล้ว มันจะส่วนได้ทีนี้
ตี
ตลก
เสือ
ผมหวายอยู่นะบังนะ
น้ำตีใต้เต็ม
ตัวใหญ่แล้วอันซะนั้น
ราบเสียซะไม่กินเลย
5:50แล้วครับฝนแรงครับแต่เราคงตกต่อไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวให้ดูผลงานวันนี้นะครับ นี่ครับตอนวันนี้โดนเจ้าถิ่นกวนนะครับมีดอกหมากใหญ่ๆครับนี่ครับ ผลงานวันนี้ครับ เจ้าถิ่นกวนปลาสากครับกวนเยอะมาก นี่ครับ ผลงานเราครับวันนี้สองคนก็พลช่วยกันตกครับ ได้ปลาเยอะอยู่นะครับปลาแกง เป็นดอกหมากไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับเห็นไหมครับนี่ดอกหมากไซส์นี้ถ้าไปซื้อเขา หลายตังค์นะนี่โดนปลาสากสวนเห็นไหมครับพุงแตกเลย <laughs> พุงแตกเลย
น้ำมาตึ้งเดียวขึ้นมาแล้ว
มันไม่ได้กินเบ็ดเลย มันกินขาปลาอยู่มัน
คนมา ทำไมอย่างนี้มัน
หมดแล้วผมเก็บมาเลยเดี๋ยว3 ตัวเท่าไหร่ นี่ครับ ผลงานเราวันนี้ครับตัวนี้โดนปลาสากสวน นี่
ส่วนกับบุญ
ใช้ได้อยู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 6 7 18 ตัวครับนี่ครับปลาเราวันนี้ครับ18 ตัว ตกไปตกมาได้ปลาแกงครับผม ไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ18 ตัวครับมันนัดกัน ดอกมาตัวใหญ่เพนี่